สวัสดีครับ วันนี้มาดูเรื่องคำถามที่มันล้า หลุดมาจาก CTC Talk คืนวันจันทร์ แล้วก็จากYouTube ที่ลุงทำสวัสดีปีใหม่เมื่อ วันสองวันที่แล้วนะครับ ก็มาดูซิมีอะไรบ้าง แล้วก็ หาเวลาตอบจุกจิกจุกจิกตอนนี้เลยก็แล้วกัน ไปดูก็รายการนี้ก็เรียกว่าคุยกับลุงโฉลกตามเคยอะนะ ปี 2022 เดือน 01 วันที่ 05 นะครับ เรื่องก็เรื่องแนวโน้มของราคา โดยที่คุณ Prince เนี่ย ก็ถามมา ว่าถ้าอยากดูแนวโน้มราคาข้าวของเครื่องใช้ เช่นอาหารน้ำมันเหล็กวัสดุอุปกรณ์อื่นๆ จากการดูกราฟหุ้นต้องทำอย่างไรบ้างครับ อันนี้น่าสนใจก็เลยเอามาทำให้ดูพวกเราดูนะครับ วันนี้เรามีข่าวว่าราคา หมูมันขึ้น เรามีทางรู้ล่วงหน้าไหมหมูจะขึ้นจากตลาด จากชาร์ตจากอะไรเนี่ย คำตอบก็คือในโลกนี้มันมีตลาดเกือบทุกอย่างนะครับ หมูก็มี <laughs> วัวควายก็มี นะฮะไม้ซุงก็มี ไข่แดงก็มีมันมีหมดนะครับ มีหมด เราไปดูซิหมูเนี่ยถ้าดูราคาเนื้อหมูของโลกเขาเนี่ย รู้ไหมว่ามันจะราคาขึ้นตอนนี้ แล้วจะขึ้นต่อไปอีกเมื่อเท่าไหร่ยังไงนะฮะเอาเราไปดูกัน ราคาหมูใช่ไหมก็ไปดู Lean Hogs Futures อันนี้ Spot Price นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ นี่เป็นราคาของหมู ทั่วโลก นะครับ Chicago Board of Trade มันก็ขึ้นไปนิดหน่อยอย่างเงี้ย ตาม inflation นะแต่เราสังเกตไหมจุดต่ำสุดอยู่นี่ มันมาสูงสุดที่นี่ แล้วลงมาต่ำมานี่เลย เห็นไหม มันเกิดปรากฏการณ์1 2 1 2 ใหญ่อะนะ อย่างอันนี้ก็1 2อันนี้ก็ได้อะลองดูนะ อย่างเงี้ยนะ เราเริ่มจากที่นี้ ไปหนึ่งเนี่ย เห็นไหม1 ลง 2ก็ได้ 88.7 แต่ว่ามันมามันขึ้นต่อ มันขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาอันนี้เป็น1เนี่ย แล้วขึ้นต่ออีกเอาอันนี้เป็น1เห็นนะเนี่ย อันนี้เป็น1แล้วลง2ทีนี้ไม่ถึงละไม่ถึง มันก็ปล่อยให้มันขึ้นต่อไปอีกจนถึงนี้ เอาละลง2อันนี้ลงมาถึง 78.6 88.7 เพราะฉะนั้นเราก็ได้1 2แรกเห็นนะ เราจะเอา1 2มาตั้งที่อื่นไม่ได้ก็พอเข้าใจใช่ไหมถ้าสมมติเอาใหม่เราตั้งตรงนี้1ตั้งตรงนี้นะ เนี่ย โดยเอา1แล้วก็เอา2ลงมาที่นี่ คือมันได้อะ 78.6 88.7 อะไร มัน Fibonacci retracement มันได้ เนี่ย1 2ตรงนี้ เห็นไหม แล้วเสร็จแล้วมันแล้วต่อไปล่ะ อะไร มันขึ้นมาสูงกว่าแล้วอะไรต่อไปอีกเรื่อยๆเนี่ย ใช่ไหมมันไม่รู้จะทำไงต่อมันก็ต้องเป็นดูเวลาว่ากี่ปีกี่ปีกี่ปีก็อาจจะเป็น1 2นะ ซึ่งเล็กกว่านี่เข้าใจไหมเป็นอาจจะเป็น1นี้เป็น1ซึ่งไม่ใช่เป็น Centurion Wave นะแต่เป็น Super Grand Cycle นี่อย่างนี้ เห็นไหมไม่มีขอบแดงเห็นไหม นะอันนี้ไม่ใช้ออกไปก่อนนะแล้วก็2ลงนี่ เนี่ย มันต้องดูเวลาด้วยนะจากนี่มาถึงนี่1975ถึง8595ก็20กว่าปี ก็เป็น Super Grand Cycle แต่จะเอาไปถึง Centurion Wave เนี่ยมันต้องยาวกว่านั้นก็1 2นะ1 2แล้วก็3นะ3 1 2 3เนี่ย4 5มันซ่อนอยู่ข้างใน นะ1 2 3จาก1 2 3ก็กลายเป็น1กลายเป็น1ใหญ่อย่างนี้อีกที นะจริงๆมัน4 5นะแต่มันซ่อนอาจจะ3 4 5มักจะเป็นอย่างนั้นนะ1 2 3อันแรกเนี่ยมักจะซ่อน4 5นะแล้วเราก็ได้2อยู่ที่นี่เห็นนะเนี่ย A B C นะแล้วลงมาเท่าไหร่ ก็ลงมา 78.6 88.7 เห็นไหมเนี่ยการนับ wave อย่างเงี้ยมันก็ perfect โอเค เรื่อง wave จบแล้วนะได้แล้วก็ดีแล้วทีนี้เราก็ดูเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงมัน1 2ยักษ์เลยเนี่ย เพราะฉะนั้น wave 3ก็ขึ้นลิฟต์เลยสิ นับจากวันนี้เป็นต้นไปปี 2020 เนื้อหมูมันก็ต้องขึ้นเพราะมัน wave 3นี่เรารู้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วตั้งแต่เนี่ยลงมาแถวปี2ต้นปี 2020 เรารู้แล้ว ปีหนึ่งที่ผ่านมานะอ่ะเราลองขยายดูว่าตรงนี้มันเป็นยังไง นี่ ต้นปีอยู่นี่ เนี่ย1 2มันจบตรงนี้เห็นนะ แล้วมันขึ้นจริงๆดูสิมันขึ้นจากเท่าไหร่เนี่ยมันขึ้นจาก40 ดอลลาร์ per อะไรก็ไม่รู้นะไปเป็น120 300% นะครับปีที่แล้ว แล้วหมูมันจะไม่ขึ้นได้ยังไงแต่กว่าเอฟเฟกต์มันจะมาถึงเมืองไทยมันขึ้นช้าๆไปเรื่อยแล้วมันลงมาอีกที ราคาเนื้อหมูก็เลยนิ่งๆอยู่พักหนึ่ง มาถึงตรงนี้มันขึ้นใหม่ เนี่ยปีกว่าๆเนี่ยจาก 40 มาถึงตรงนี้ขนาดลงแล้วนะเป็น 80 เท่าตัวเห็นไหมฮะเท่าตัว แล้วตอนนี้ทำไมมันถึงเพิ่งจะมาขึ้นอะไรกันตอนนี้เป็นข่าวเนี่ยก็ดูตอนเนี้ย เห็นไหม เดือน December ต้นเดือน มาถึงเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย มันขึ้นมาอีก 10% เพราะฉะนั้นราคาพวกนี้มันแสดงอยู่ ในชาร์ตได้ทั้งนั้นนะครับมันมาเราก็มีชาร์ตล่วงหน้าให้ นะ ไอ้ชาร์ตอันแค่นี้เนี่ยยังมีอันอื่นอีกที่น่าสนใจถ้าเราไปดู วัสดุก่อสร้าง นะดูไม้ป่า นะ คือไม้นี่มัน เพิ่มผลผลิตทันทีไม่ได้มันต้องรอเวลาอย่างเดียวเลยกว่าจะตัดได้10ปี20ปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นหรือมันลงเนี่ยเป็น indicator ระยะยาว ทำให้รู้ราคาของวัสดุก่อสร้างล่วงหน้า เนี่ยดูสิไม้เป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม แล้ววันปีที่แล้วอยู่มันพุ่ง จากเท่าไหร่เนี่ย จาก200เป็น 1,800 900% เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าปีนี้ ราคาวัสดุก่อสร้างยังไงก็ขึ้น Housing Project ขึ้นราคาบ้านก็ขึ้นแพงขึ้นหมดอ่ะ เดี๋ยวสักพักพอราคาเนื้อหมูมันคนเลิกสนใจนะคอยดูราคาบ้านจะเริ่มทยอยขึ้นตาม เห็นไหม เราก็ดูอันนี้ก็นับเวฟ1 2ไปแล้วก็1 2อีกทีเพื่อหาเวฟ3เราลองไปดูรายละเอียดกัน Daily Chart เนี่ยจากจุดเนี่ยเห็นไหม ปีเดียวเนี่ยมันขึ้นจากอะไรเนี่ยจาก200 300ขึ้นไปเป็น 1,800 900% แล้วก็ลงมา 500% เห็นว่าเหวี่ยงเห็นไหมเหวี่ยงมากเลยแล้วเนี่ยขึ้นอีกแล้วเนี่ยกี่เดือนเนี่ย 3-4 เดือนเอง ขึ้นจาก500ไปเป็น 1,200 มันเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นวัสดุก่อสร้างขึ้นหมดแน่ๆนะฮะมันก็ ไม้มันขึ้นเนี่ย นอกจากไม้แล้วก็ยังมีอะไรอย่างเอาเหล็กมา เหล็กอย่างเรามี Steel and Metal Product ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยเป็น Index ชนิดหนึ่งนะ STEL Steel and Metal Product ตลาดไทยเลยเนี่ยเมืองไทยประเทศไทยของเราเลย ง่ายๆเนี่ย ราคาลงไปเรื่อย ปีเนี้ย2020เนี่ยปีที่แล้วมันขึ้นจากเท่าไหร่ จาก15อะไรก็ไม่รู้เนี่ย15 บาทมั้งนะไปเป็น50กว่าเนี่ยเห็นมันขึ้นเยอะเหลือเกิน ลองขยายตรงนี้ดู เป็น Daily Chart เห็นไหมฮะดูมันขึ้นสิ เนี่ยจากตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย15 บาท ตอนนี้50เพราะฉะนั้นเหล็กทองแดงอะไรต่างๆมันขึ้นหมดนะครับ ที่ชัดเจนที่สุดก็คืออะไรก็คือราคา วัสดุก่อสร้างราคาอะไรต่างๆนาก็จะ ทยอยขึ้นตามในปีนี้พวกเราเตรียมตัวไว้เลย inflation มาแน่แล้วก็จะเกิดเหตุพวกนี้ขึ้น นะฮะ ต่อไปเรามาดูคำถามอื่นๆกัน คุณ Crazy Football Game บอกว่าสวัสดีปีใหม่ ครึบนะครีบนะครีบคุณลุงจากองค์ทรงไม่หันอากาศนะ ขอทราบเหตุปัจจัยต่างๆที่ทำให้ไปไม่ถึง 160.8% หน่อยครับ อันนี้ก็น่าสนใจ คือ 160.8% น่ะทำไมมันถึง 160.8% ทำไมมันถึงไม่ใช่ ดูอะไรดูหุ้นสักตัวนึงก็ได้อะไร ดู คือถ้ามันเป็น 1 2 นะเนี่ย1 2มันจะขึ้น3เนี่ยมันขึ้นเยอะ 160.8% 260.8% 423.6% ก็ว่าไปแต่ลุงจะเอาแค่ 160.82% แค่นี้เป็นหลัก เห็นไหม แล้วทำไมบางครั้ง มันไม่ถึง 160.2 ล่ะ อย่างเช่นอันนี้เช่น เดี๋ยวนะอันนี้มันถึงแล้วใช่ไหม อันนี้ เนี่ย ขึ้นแล้วลงอันนี้เนี่ยขยายนี่นะ ขอทำ weekly chart หน่อย เนี่ยอันเนี้ยที่มันขึ้นแล้วลงเนี่ยนะ ขยายเนี่ยจากฐานเนี่ยนะฐานเนี่ยมาที่ peak ก็เอาราคา close ตรงนี้ นี่มัน weekly นี่หว่า นะเดี๋ยวขอโทษนะขอเปลี่ยนเป็น daily เอาให้ชัดๆไปเลย daily นะตรงนี้เอาชัดๆแล้วเอาราคา close อย่างเดียว นะก็จากฐานตรงนี้ ไปที่1แล้วก็ลง2เห็นไหม1 2ก็ไป 160.8% นะ แล้วมันไปถึงไหมอะดูสิถึงไหม มันไม่ถึงมันลงต่อได้ซ้ำเห็นไหม ทำไมไม่ไปอันเนี้ย1 2เนี่ยทำไมไม่ไปกับลงต่อดิ่งไปเลยซ้ำเพราะมันไม่ใช่1 2ไอ้นี่มัน AB เห็นไหมเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่ามันจะไป 161.8% อะไรก็ตามหลักของมันเนี่ยนะฮะต่อเมื่อมันเป็น1 2นะครับ1 2มันไปไกลเนี่ย1 2อันนี้1 2อันนี้มันไม่ใช่1 2มันเป็นเวฟข้างใน corrective เขาเป็น A B C คนละเรื่องกัน นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่า มันไปถึง 168% มันเป็น 12 อันที่ไปไม่ถึงมันไม่ใช่ 12 นะครับ อย่างที่ตรงเนี้ยดูเนี่ย12 มันไปไม่ถึงเห็นไหม เพราะมันไม่ใช่ 12 เพราะเราไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยมันมีก่อนเข้าตลาดมีเท่าไหร่ มันมาอาจจะต่ำขนาดนี้ก็ได้ อาจจะเป็น 3-4 ก็ได้ เราต้องชัดเจนว่าเป็น 12 เนี่ย โลมันอยู่นี้มันมีประวัติพอสมควรตัวนี้ all time low แล้วขึ้นไป high แล้วลงมาได้ 12 ถึงหา 160.8% ได้ พอเข้าใจนะครับว่าเมื่อมันไม่ถึงมันก็ไม่ใช่ 12 ต่อไปจาก คุณสุภาพร ดิก คีเซนคงดิกเคนเซนมั้งคงเขียนผิดนะ KEN มั้งนะไม่เป็นไรนะสมาชิกใหม่จากนิวซีแลนด์ก็ ยินดีครับยินดีต้อนรับก็มีมาจากนิวซีแลนด์จากออสเตรเลียจาก อเมริกาจาก ญี่ปุ่นจากหลายๆประเทศนะก็ยินดีต้อนรับไม่มีอะไร ก็หวังว่าจะค่อยๆตามไปนะฮะแล้วเข้าใจจนได้ในที่สุดนะฮะ ไหนๆมีนิวซีแลนด์แล้วลุงก็อยากจะดู index ของตลาดหลักทรัพย์นะนิวซีแลนด์ก็ใช้ NZ นะ NZ ตัวนี้ New Zealand Energy ไม่เอานะ NZ Index นี่ NZX นะเขาใช้ 50 มั้ง ใช่ไหม เนี่ย หายไปไหนละ NZX 50 ใช่ไหมนิวซีแลนด์ ไม่มีอ่ะ NZX นิวซีแลนด์ NZX 10เหรอ Limited Stock Index นี่ Index เลยที่ Index นะ อ่ะนิวซีแลนด์เป็นอย่างงี้ มันขึ้น ประเทศของพวกฝรั่งนี่ขึ้นหมดอะ ยุโรปอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ขึ้นหมดอะ จากเท่าไหร่เนี่ย จาก 2,000 ไปเป็น 14,000 15,000 เห็นไหม แต่ปัญหาคือว่ามันอันตรายแล้วนะครับเราดู indicator แล้วเลือก RSI นะครับ RSI เอา RSI ไว้ตรงนี้ เราจะเห็นว่าขณะที่ราคามันขึ้นเนี่ย นะฮะ RSI มันหัวทิ่มลง เนี่ย เห็นไหม มันทิ่มลงไอ้นี่ราคาขึ้น ก็เรียก bearish convergence นะฮะ ไม่ได้แปลว่าจะลง แปลว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการเปลี่ยนเทรนด์ อาจจะ sideway หรือลงตรงนี้ นะเราดูขยายดู ตัวนี้ มันพยายามขึ้นเห็นไหมฮะตรงนี้เนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นแล้วไม่ทะลุ high เดิม high เดิมอยู่แถวๆนี้ เห็นไหมไม่ทะลุแล้วมันหยุดมันก็ตลาดหลักทรัพย์ของคุณที่นิวซีแลนด์ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวตอนนี้ ก็ถ้ามีกำไรก็ พิจารณาออกแล้วเปลี่ยนไปถืออย่างอื่นแทนนะครับ คุณอะไรเอ่ยไม่ได้เอาชื่อมา ขอให้ช่วยนับ wave PACO และ Algo USDT นะครับ เราก็ดู PACO กันนะ PACO เป็นยังไง ก็ไปเปิด PACO เอาที่ Stock PACO คืออันนี้ ประเทศไทย โอ้โห ได้แล้วอันนี้ มันเพิ่งเข้าเนี่ย เพิ่งเข้าตลาดเอาดี นะ เราก็ลองขยาย เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ต่ำสุดตรงนี้ 1 2ถ้า 1 2ปั๊บ แล้ว 1 2 เล็กอีกที 1 2 อันนี้ปั๊บเนี่ย เราก็ทำ projection ได้เลย 161.8% เป้าหมายเราอยู่ตรงนี้ ที่ประมาณ3.70 บาท นะครับ แล้วก็ 1 2 เล็กอีกอันหนึ่งล่ะ ดูซิ อันนี้ ก็เนี่ยที่ประมาณ3บาท55อันนี้3.70 บาท เห็นไหมเราพอจะกะได้นั้นตัวนี้น่าสนใจครับเนี่ยมัน 1 2 แล้วก็ 1 2 ถ้าเขียวตอนนี้ยังไม่เขียวนะฮะ ถ้าเขียวเราเข้าซื้อไป ถ้าซื้อไปปั๊บเราก็ position แรกก็คือเล่นตามเขียวแดง position ที่ 2 ก็เล่นตาม 160.8 ค่อย take profit แถวนี้ โดยจุด stop loss เนี่ยอยู่ที่เส้นนี้ เส้นต่ำสุดคือเส้นนี้ เห็นไหมฮะ แล้ว position ที่ 3 นี่เข้าตั้งแต่ตรงนี้ โดยจุดต่ำสุดอยู่นี่ นะ เอา 1 2ในรายละเอียดเกินไปละ มากเกินไป ก็เอาเป็นว่า วิธีนับ wave ก็นับอย่างเงี้ยนะครับ 1 2 แล้วก็ 1 2 ย่อยๆมา ต่อไปขอดู Algo USDT ALCO USDT ไปที่ all ใช่ไหม ทำไมไม่ไปล่ะ ALGO ไม่ใช่ CO ALGO USDT นะเอาใหม่สิ ALGO USDT อาจจะละ นะก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ตลาด ให้เห็นชัดๆก็หาจุดต่ำสุดอยู่แถวนี้ เราก็ได้1 2 3แล้วก็ A B C 4แล้วขึ้น5เห็นไหม แล้วตอนนี้ก็ลงมา1 2 3เป็น A กำลังขึ้น B เพื่อลง C วิธีนับเวฟนะฮะอันนี้ก็ขึ้นตัวนี้อีกไม่มาก แล้วเดี๋ยวจะลงละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะนับเวฟเราก็ใส่1 2 3ปีกว่าๆนี่ก็เป็น major wave 1นะแล้วก็ลง2นะครับ แล้วก็ขึ้น3ไปเนี่ย นะฮะแล้วก็ A B C เป็น4แล้วก็ จาก4ก็ขึ้น5ทีนี้1 2 3 4 5รวมกันก็เป็น1ใหญ่อันนี้ เห็นนะแล้วก็ลงมา1 2 3เป็น A ตรงนี้ เนี่ย A กำลังจะขึ้น B ก็น่าจะแถวๆนี้ เพื่อจะลง C C ก็น่าจะลงมาอยู่แถวๆนี้ นะฮะลงอีกเยอะ โอเคนะครับวิธี นับเวฟตามที่ขอมานะฮะ ต่อไป คุณ เอรากอนโฟรเซนสวัสดีครับคุณลุงผมอยากสมัครเรียนครับ <laughs> เอาไงอะสมัครเรียน สมัครเรียนคุณไปที่ chaloke.com นะฮะเดี๋ยวทำให้ดู ไปที่ cdc chaloke.com นะฮะ cdc chaloke.com เนี่ย นะครับ chaloke.com ไปที่ home เว็บไซต์เรามันมีแต่เรื่องทำบุญนะ เดี๋ยวเอาไว้ เนี่ยเข้าไปก็มีเรื่องทำบุญนะฮะแต่ว่า มันจะมีเกี่ยวกับการเรียนการสมัครการอะไรด้วยเช่นนั้นเนี่ย CDC Talk Webinar นะครับ จะสมัครยังไงก็อยู่ในนี้นะฮะแล้วคอร์สใหญ่นี่จะประกาศประมาณเดือนมีนาเมษานะครับ เรามีเรียนหลายอย่างแม้กระทั่งเนี่ยแม้กระทั่งโหราศาสตร์ <laughs> นะมีเรียนเรื่อยๆก็ลองเข้ามาเยี่ยมดูนะฮะเข้ามาเยี่ยมที่ chaloke.com chaloke เนี่ย chaloke.com แล้วลองอ่านดูนะครับ อันนี้เป็น วันที่17นะฮะเราจะทอดพระป่าที่วัดนางพญาพิษณุโลก ใครอยากร่วมทำบุญด้วยก็เชิญนะครับก็ลองเข้ามาดูในนี้ แล้วก็ร่วม บริจาคเงินยังไงก็ว่าไป คือสมาชิกคนหนึ่งก็สร้างพระองค์นี้ขึ้นมาสวยมากเลยครับที่พระเศียรนี่ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเอามาจาก มูลนิธิพระธาตุของสมเด็จพระญาณสังวรนะฮะแล้วก็จะเอาไปตั้งที่วัดเป็นเครื่องบูชา นะเป็นบูชาพระพุทธเจ้าใครมีโอกาสก็ร่วมทำบุญด้วยกันวันที่17อ้าววันนี้คงเอาแค่นี้ <laughs> เรามีโอกาสเดี๋ยวลงมา คุยด้วยอีกที นะครับ ก็ ฝากเอาไว้ แวะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของชมรม นะฮะมีคอร์สอะไรจะเรียนอะไรสมัครยังไงก็จัดการกันเอาเอง นะครับ แล้วก็งานบุญของเรามีเรื่อยๆ ก็ชักชวนมาทำบุญด้วยกัน สวัสดีนะครับวันนี้เอาแค่นี้สวัสดีครับ